ถ้าซุมบ้า ไฟฟอนมากแบกมาไกล
เราครบทีมหรือยังจะมี
ตอนแรกจะซื้ออีกรุ่นหนึ่งอะราคาถูกกว่าแต่ว่ามันไม่ใช่ยางแบบนี้มันจะเป็นยางเหมือนยางรองเท้าธรรมดา
ต้องถ้าเราซื้อมาใช้เทนนิสก็เทนนิสแหละ
แต่อันนี้เป็นยางเหลือง
เอ้ยไม่ใช่แบดก็แบดแหละ
เออ มันก็เขียนว่าแบตนะอันนั้นอะเออแต่ว่ามันแบบมันเป็นยางธรรมดาเว้ย
อ๋อเป็นยางมันเป็นยางของ น่าจะเป็นเหมือนสกายอะสกายก็รองเท้าแบด
เออใช่ใช่เป็นคล้ายๆอันนั้น
เฮ้ย
สวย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 
รองเท้าน่ารักจัง เป็นไง
ครับ
เขาปะ